อ้าวบางตะบูนค่ะ ปูนี่นะตัวเป็นๆสดๆเลยนะ
ใช่
หืมฉ่ำมากเนื้ออร่อยนะ หอมหวานนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูซีฟู้ดอีกหลากหลาย ไปชิมกันได้ที่ตรงนี้ นี่ไง วิวดีๆ
บางตะบูน
แบบนี้นะคะ แล้วก็มีวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ปากอ่าวบางตำบูนที่บ้านแหลมเพชรบุรีค่ะ
ครับ
มีเมนูเด็ดเยอะแยะมากเลยนะคะ
อืม
อันนี้คือบางตะบูนโฮมสเตย์นะคะ
จ้ะ
ปูทะเลผัดผงกะหรี่
นี่
ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นนี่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 ตัวเบิ่มไหมตัวเบิ่มไหม
เบิ่มมาก
อ่าอันนี้น่าต้องมีหกเจ็ดขีด
นี่กล้ามมันแบบว่าแน่นๆเลยนะนี่ไข่ด้วยครับไข่ปู
อ๋อนี่เลยอ่าอันนี้แกงส้ม แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
ฮะ
นะคะ แล้วนี่แกงคั่วใบชะคราม เอาจริงนะสามเมนูนี้หากินยากนะ
จริงครับ จะมีใบชะครามก็จะขึ้นแต่แค่น้ำกร่อย
อืม อื
หรือว่านั่นแหละ จะมีสมุทรสงครามเพชรบุรีตรงเนี้ยย่านๆเขาเกี่ยวกันอยู่
มนี่ ค่ะ อุ้ยนี่
ใบชะครามจะหาได้
ดูดีน้ำกะทิเขานุ่มมาอยู่นะคะแล้วยังมีอันนี้ด้วยนะ
ใช่
กุ้งล่าซอสมะขาม
อุ้ย
นะ นี่นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ชอบกินมากเลยอุ้ย
โอ้ยแก
ยอมอ่ะจานนี้ยอมอ่ะ
แก อย่าเพิ่งไปได้ไหมภาพเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
ถึงไม่ได้ชิมดมกลิ่นก็ยังดี
กลับมา กลับมาเถอะ นี่อันนี้หอยจอนะคะ เมื่อกี้นี่ปลาทูแดดเดียวนะนี่มาเต็มโต๊ะอย่างนี้นี่คือต้องไปต้องจัดนะคะ ราคาเริ่มต้น แปดสิบบาทเองนะ นี่โอ้โหไข่
เนี่ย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 ราดน้ำจิ้มลงไปนะชัญญา
ปูตะปูตายเป็นพันตัวแล้วไข่เนี่ยนั้นนะ นะคะอ่ะไปไปฟังพี่เจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่า ชื่อว่าคุณพี่เจวันธนีแซ่ตังนะคะ
อ่า
พี่เขาบอกอย่างนี้ปากอ่าวบางตะบูนนี่นะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายเหลือเกิน วิวสวยนะพี่เขาชอบเองอ่ะก็เลยมาเปิดโฮมสเตย์ตรงนี้กับคุณแม่เลยนะคะเนี่ยเปิดมานานกว่าสิบปีละวัตถุดิบคือสดใหม่จากทะเลเลยล่ะมีบ่อเลี้ยงคัดไซส์เฉพาะตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆนะคะมาปรุงด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่นปรุงกับน้ำตาลโตนดเงี้ย
อืม อ่า
ปรุงกับมะนาวแป้นงั้นนะ
น่ะ
นะพริกขี้หนูสวนต้องมาแบบเผ็ดๆอย่างนี้นะคะ โอ้ยตายละน้ำลายไหลวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมก็ไปเที่ยวพักผ่อนได้นะทะเลเพชรบุรีสวยอยู่แล้วแล้วก็วันนี้บางตะบูนโฮมสเตย์ก็พร้อมรอต้อนรับอยู่แล้วละค่ะอยู่ตรงเอ่อบ้านแหลมนะคะ
ใช่
อืม
คุณไม่ต้องอ้ออ้อมไปไกลเข้าตัวเมืองเพชรนะเข้าตรงสมุทรสงครามเนี่ยก็ถึงแล้วบางตะบูน
เออ
ใกล้ๆเลยนะครับจากกรุงเทพไปนะจ๊ะ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครหิวจะจัดแล้วไม่สามารถไปบางตะบูนได้ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
หรืออยู่ตรงภาคกลางๆของเรานี่ไปอ่างทองบ้านผมครับ
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม